สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมีควันหลงจากศึกลูกยางชาย ซี วี.ลีก สนามที่สองที่แข่งขันจบกันไปเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมามาเก็บตกให้ได้ฟังกัน กับความคิดเห็นของแฟนชาติคู่แข่งขันอย่างชาวอินโดนีเซีย หลังเกมแมตช์เดย์ที่สามที่ทีมชาติไทยสามารถทำผลงานได้ยอดเยี่ยมอย่างต่อเนื่อง เมื่อสามารถเอาชนะทีมเจ้าภาพอินโดนีเซียได้ถึงถิ่น สามต่อหนึ่ง เซต ส่งผลให้นักตบหนุ่มไทยทำสถิติชนะสามแมตช์รวดคว้าแชมป์สนามนี้ไปครองได้อีกหนึ่งสนามหลังจากที่เมื่อสัปดาห์ก่อนก็ประกาศศักดาคว้าแชมป์เลกแรกที่ประเทศฟิลิปปินส์มาได้ก่อนแล้วซึ่งจากผลงานที่จบลงแบบไร้เทียมทานของทีมวอลเลย์บอลชายไทยในรายการนี้ แฟนลูกยางชาวอินโดนีเซียที่ทีมชาติของพวกเขาต้องพลาดแชมป์คาบ้านจะมีความรู้สึกอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังบางมุมมองจากพวกเขากันดูครับ โดยชาวอินโดคนแรกนี่ได้มาคอมเมนต์ตัดพ้อหลังการคว้าแชมป์ได้อีกสนามของทีมวอลเลย์บอลชายไทยได้ถึงประเทศอินโดนีเซียว่า ทีมชาติไทยได้เข้ามาแทนที่ทีมชาติอินโดนีเซียในตำแหน่งราชาแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้ว ที่คนต่อมาก็คอมเมนต์หลังการคว้าแชมป์นี้ของทีมวอลเลย์บอลชายไทยด้วยว่า ประเทศไทยได้ครอบครองบัลลังก์ของวอลเลย์บอลในอาเซียนครบทั้งราชาและราชินีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนคอมเมนต์ต่อมาที่ได้มองถึงการแพ้ไทยอีกครั้งของทีมชาติอินโดว่า นี่มันไม่ได้เป็นสิ่งที่น่าแปลกใจเลยเพราะแม้แต่เจอกับทีมชาติเวียดนามเราก็ยังยากที่จะเอาชนะได้มันจึงไม่ต้องพูดถึงการเจอกับทีมชาติไทยที่มีสภาพจิตใจที่ดีเลย ซึ่งคนต่อมาก็มีความคิดเห็นต่อไปว่า ฉันได้บอกตั้งแต่เมื่อวันก่อนแล้วว่าเราจะต้องพ่ายแพ้และจะยังคงต้องเป็นรองไทยถ้าโค้ชนั้นยังคงเป็นคนเดิมเพราะอะไรที่ฉันได้เห็นก็คือทีมไทยนั้นเริ่มต้นที่จะมีความเชื่อมั่นเมื่อพวกเขาเอาชนะอินโดนีเซียได้ในเลกแรกที่ประเทศฟิลิปปินส์ และจากนั้นมาผู้เล่นไทยก็ไม่เคร่งเครียดกันอีกต่อไปและมีความเชื่อมั่นมากขึ้นในการเล่นกับทีมชาติอินโดนีเซีย ในขณะที่ผู้เล่นอินโดนีเซียเองที่เคยมีความเชื่อมั่นในการเจอกับไทยกลับเริ่มต้นที่จะประหม่า ซึ่งถ้าเราเริ่มคุ้นเคยกับการแพ้ทีมชาติไทยมันจะต้องส่งผลกับสภาพจิตใจของผู้เล่นในอนาคต เมื่อปีก่อนเราคุ้นเคยกับการเอาชนะทีมชาติไทยและสามารถสร้างความยากลำบากให้กับทีมอย่างเกาหลีใต้และก็ทีมชาติจีนได้แต่ว่าในตอนนี้ เรากลับได้ถดถอยลง แต่ว่าจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มองว่าที่จริงทีมของเราก็มีความสามารถที่จะเอาชนะทีมไทยได้เพียงแต่ในครั้งนี้ทีมชาติอินโดนีเซียยังคงมีด้านจิตใจที่ด้อยกว่าผู้เล่นไทย ในช่วงเวลาที่กำลังถ่ายเลือดแบบนี้ เรายังคงจำเป็นที่จะต้องมีผู้เล่นในระดับซีเนียร์ทั้งในตำแหน่ง โอ พี เอ็ม บี และก็ โอ เอช อยู่กับทีมด้วย มันไม่ใช่ยกเครื่องกันแบบทันที ที่ก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ได้มองว่า ในแมตช์อย่างนี้มันดูเหมือนว่าอินโดนีเซียได้สูญเสียทางด้านสภาพจิตใจ มันยังคงต้องการบทบาทของผู้เล่นซีเนียร์ในสถานการณ์ที่มันวิกฤต ส่วนชาวอินโดในลำดับต่อมานี่ก็ได้มาบ่นไปอีกด้วยว่า มันไม่มีการเรียนรู้จากเลกแรกกันเลย ถ้าเรามีผู้เล่นอย่างฮาเรโน ริวานและดีมัส เราก็จะสามารถเป็นแชมป์ได้ มันจึงน่าเสียดายมากที่ศักยภาพของผู้เล่นของเรานั้นมันสูงกว่าผู้เล่นไทย แต่เราไม่สามารถที่จะใช้มัน ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ถึงผลลัพธ์ในเกมนี้ด้วยความข้องใจว่า นี่มันเป็นเพราะว่าไทยนั้นได้แข็งแกร่งขึ้นมาจริงๆ หรือว่ามันเป็นเพราะว่าทีมชาติอินโดนีเซียนั้นตกต่ำลงกันแน่ ซึ่งในเรื่องนี้คนต่อมาก็ได้แสดงมุมมองถึงประเด็นนี้ว่า มันก็น่าคิดนะวอลเลย์บอลชายอินโดนีเซียมีอันดับที่เหนือกว่าไทย แต่จริงๆแล้วสามนัดหลังที่เราเจอกับไทยกลับด้อยกว่าพวกเขา ที่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมอีกว่า เราแพ้ไทยแล้วก็แพ้อีก มันจึงต้องยอมรับว่าคุณภาพผู้เล่นของอินโดนีเซียชุดนี้ยังคงด้อยกว่าทีมชาติไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านของเกมรุก มันน่าผิดหวังมากที่เราพลาดท่าในบ้านของตัวเอง ส่วนคนต่อมานี่ได้มาแสดงมุมมองพร้อมกับความคาดหวังว่า ในปีนี้ทีมไทยมีสภาพจิตใจและมีประสิทธิภาพในการเล่นที่ดีกว่าเราอย่างชัดเจน ในขณะที่อินโดนีเซียรู้สึกได้เลยกับผลจากการขาดริวานโดนี่และก็ซุนฟี่ จึงหวังว่าพวกเขาจะกลับเข้ามาสู่ทีมอีกครั้งในการแข่งขันซีเกม ที่เกี่ยวกับเรื่องนี้คนต่อมาก็ได้มองว่า ถ้าในซีเกมเรายังคงมีทีมที่มันเป็นแบบนี้อยู่ เหรียญทองของเรามันจะต้องจางหายไป คุณภาพมันได้ตกต่ำลง เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็มองว่า ถ้าสควอตทีมของเรายังเป็นเช่นนี้ โดยที่ไม่มีการปรับปรุงหรือว่าเปลี่ยนแปลงใดๆ บางทีเหรียญทองซีเกมในปีหน้ามันอาจจะถูกไทยยึดไปก็ได้ เพราะในปีหน้าพวกเขาก็จะเป็นเจ้าภาพด้วย ส่วนแฟนอินโดคนต่อมานั้นได้มีความคิดเห็นว่า ถ้าทีมชุดนี้ของเรามีการเตรียมทีมไว้นานกว่านี้เหมือนกับทีมไทย เราก็คงจะสามารถถล่มไทยกันไปได้แล้ว การหายไปของริวานมันได้ส่งผลต่อทีมจริงๆ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มีมุมมองไปในทิศทางที่เห็นด้วยว่า หลังจากสองเกมที่เจอกับทีมชาติไทย มันดูเหมือนว่า มันยังคงจำเป็นสำหรับทีมชาติอินโดนีเซียที่ต้องมีริวาน ที่จากตรงนี้คอมเมนต์ต่อมาก็ได้กล่าวถึงผู้เล่นรายนี้ของเขาไปอีกด้วยว่า ถ้าเราไม่ใช้ริวานกันต่อไปวอลเลย์บอลอินโดนีเซียมันจะต้องดิ่งลงไปอีก กว่าเราจะชนะเวียดนามได้ต้องมีถึงห้าเซต และต้องแพ้กับทีมชาติไทยถึงสองครั้งสองคราโดยที่เอาชนะพวกเขาได้เพียงแค่หนึ่งเซตเท่านั้น ซึ่งจากตรงนี้ก็ได้มีคนต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์ว่า ก็คงต้องรอให้กฤษดาและนภาเดชเลิกเล่นให้กับทีมชาติไทยก่อน แล้วทีมชาติอินโดนีเซียจะสามารถเอาชนะไทยต่อไปได้ ส่วนคนต่อมานี่ได้มองความพ่ายแพ้ครั้งนี้ของทีมชาติอินโดว่า จากเลกแรกมันก็รู้ได้แล้วว่ามันไม่แน่ว่าจะเอาชนะทีมชาติไทยได้เพราะจากที่ได้เห็นเกมของไทยนั้นมีความพร้อมในทุกด้านโค้ชของพวกเขาก็สามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้องอยู่เสมอด้วยและไม่มีการล่าช้าในการเปลี่ยนตัวผู้เล่น ส่วนคนต่อมานี่ก็มองไปถึงปัจจัยที่นำไปสู่ความปราชัยของหนุ่มอินโดว่า จากที่ได้เห็นคะแนนทีมชาติอินโดนีเซียนั้นพ่ายแพ้จากในด้านของสภาพจิตใจ เซตที่สองมันควรต้องชนะเมื่อขึ้นนำ ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบ แต่จิตใจนั้นกลับสับสนและเกมก็ยุ่งเหยิง เช่นเดียวกันกับในเซตที่สี่ที่ด้านจิตใจนั้นมีบทบาทสำคัญ ที่คอมเมนต์ต่อมาก็ได้แสดงมุมมองเพิ่มเติมไปถึงหนึ่งในจุดอ่อนของทีมชาติอินโดนีเซียในเชิงเปรียบเทียบด้วยว่า มันขาดผู้นำในสนามและทีมชาติอินโดชุดนี้ก็ขาดการโจมตีที่มันหลากหลายเป็นอย่างมากการเล่นของพวกเขาจำเจเกินไปจนบล็อกและก็ลิเบโร่ของคู่ต่อสู้สามารถอ่านได้อย่างง่ายดาย และทีมชาติไทยเองก็ยังมีอนุรักษ์ที่สามารถปั๊มจิตวิญญาณของทีมไทยในสนามได้แม้ในยามที่กัปตันของทีมชาติไทยจะอยู่บนม้านั่งสำรองเท่านั้น แต่ว่าจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มองความพ่ายแพ้ครั้งนี้ของทีมชาติอินโดนีเซียไปในมุมที่ต่างไปเล็กน้อยว่า นี่มันก็ไม่ใช่เกมที่เลวร้ายนะอินโดนีเซียเองก็เล่นกันได้ดีเพียงแต่ว่าทีมชาติไทยนั้นแข็งแกร่งมากในครั้งนี้ การพัฒนาของทีมไทยนั้นพร้อมมากที่จะก้าวขึ้นมาเป็นเจ้าแห่งอาเซียน จึงขอแสดงความยินดีกับทีมไทยด้วย ซึ่งชาวอินโดคนต่อมาที่เป็นความคิดเห็นสุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมด้วยการให้กำลังใจทีมชาติของเขาว่า จงรักษาจิตวิญญาณกันเอาไว้แล้วพยายามกันอีกครั้งในปีหน้า หวังเป็นอย่างยิ่งเลยว่าเราจะสามารถรักษาเหรียญทองซีเกมเอาไว้ได้และสามารถเอาคืนความพ่ายแพ้ครั้งนี้ในบ้านของไทยได้ ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งของแฟนลูกยางชาวอินโดนีเซียหลังการคว้าอีกหนึ่งแชมป์ในศึก ซี วี.ลีก สนามที่สองของทีมชาติไทยของเราที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกันในคลิปนี้ซึ่งถ้ามีความขาดตกบกพร่องในการแปลณตรงส่วนใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ